จังหวัดลำปางนะครับไปกันที่จังหวัดน่านครับคุณผู้ชมที่น่านนั้นเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งเลี้ยวตัดหน้ารถจักรยานยนต์นะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสกลางสี่แยกข้างวัดหัวข่วงครับ เจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลนิธิเพื่อผู้ยากไร้และศพไร้ญาติจังหวัดน่านเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์พระครูวัดช้างค้ำและทีมกู้ชีพศูนย์นเรนทรน่านเร่งให้การช่วยเหลือนางแต้มจินสิทธิ์อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นราษฎรบ้านควงพยอมตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านที่ถูกรถยนต์เก๋งหมายเลขทะเบียนกไก่จจานหกสองหกสี่น่านชนอย่างแรงกลางสี่แยกข้างวัดหัวข่วงครับได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลน่านจากการสอบตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบรถยนต์เก๋งสภาพด้านหน้าได้รับความเสียหายขับโดยนายอัยดามหายศนันท์อายุสามสิบสองปีและพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่พพานททงเก้าหกสองน่านล้มในที่เกิดเหตุสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
จากการสอบถามนายอัยดานะคะซึ่งเป็นคนขับบอกว่าตนเองนั้นขับรถออกจากบ้านเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางแยกก็ได้เลี้ยวขวาข้างหลังวัดช้างค้ำซึ่งตนเองนั้นมองไม่เห็นรถจักรยานยนต์คู่กรณีที่ขับมาทางน้ำมันเชลค่ะก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นทางนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจเมืองน่านเองนะคะจะได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้บริเวณที่เกิดเหตุอย่างละเอียดค่ะซึ่งเบื้องต้นถ้าดูจากสภาพการชนทั้งสองคันแล้วก็น่าจะขับมาด้วยความเร็วทั้งคู่นะคะส่วนคนขับรถยนต์ตำรวจก็ได้นำตัวมาเป่าตรวจวัดแอลกอฮอล์ในร่างกายว่ามีการดื่มสุราระหว่างขับรถยนต์หรือไม่เพื่อไว้เป็นหลักฐานในการประกอบรูปคดีต่อไปค่ะ
จริงๆ